สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม บรรยากาศฝนตกอย่างแรงนะครับท่านผู้ชม ฝนตกอย่างแห้งพี่น้องนะครับ อ่าถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งจักหน่อยได้พี่น้องเด้อนะครับฝนตกดีพี่น้องทั้งบ้านนะครับ ตกอย่างแรง นะครับ มีแต่ฝนพี่น้องฝนล้วนๆนะครับ บ้านเจลอตเตอรี่ยังไปบ้านเจลอตเตอรี่บ่ได้พี่น้องนะครับอ่า ฝนตกแรงพี่น้องนะครับถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งจักหน่อยนะครับ ฝนตกแห้งพี่น้องนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ มืดครึมทั้งวันท่านผู้ชม นะครับ อ่า ฝนตกแรงฝนตกแรงท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งจักหน่อยได้อพี่น้องเด้อนะครับฝนตกแรงมากนะครับฝนตกแห้งท่านผู้ชมนะครับเพิ่งออกจากบ้านมาหาเจลอตเตอรี่ พามาชมขั้วเจ เอาเจ
ฮะ
เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นละขั้วเนี่ย
โอ้ยเบิ่งดูบ่าวเฒ่าปลงปองเปงพังเบิดแล้วตะวินได้มาอยู่น้ำขึ้นมันแห้ง
เออ ฝนตกแห้งพี่น้องบ่าวเฒ่าจะออกมากเมื่อกี้
ค่ะ
ออกมากกับอะไรพี่น้องเออหุงเข่าพอดี ก็เลยถ่าย เอฟ ซี ได้เบิ่งจักหน่อย
เบิ่งแน่เปียกเบิด
ฝนตกแห้งท่านผู้ชมฝนตกแห้ง
อืม
ใครอยู่ร่มบ่ปันใด
แม่น
เจ๊ก็ได้ยังเตา
โอ้ยจนได้ย้ายเตาจะจะยันใกล้พุลนาบ้านพุลบัดนี้
เออ เอาท่านผู้ชมนะผม
โอ้
สวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผมพอกันย่ำมืดพี่เกา
แม่นแต่เดียวตุนจะของเราเฒ่าเอ้ย
เออจะมาอยู่ซองมาเป็นจังไหนเนาะเจลอตเตอรี่กับตะวินเนาะขั้วเป็นจังไหนเนาะ
อันบัดนี้นะได้หยับมาผีได้บัดมาเฮ็ดแล้วกินพี่โอ้
อ่า เออ
ย
จะเห็นยังไงเจ
ตำบักหุ่งก่อน
อ่าตามหงท่านผู้ชม
ฝนตกก็ได้ตำเฮ้ามา
ฝนตก <laughs> ย่างยังไงเจ
อุ้ยว่าแม่นใหม่หรอบอกว่าเท่า
ย่างหมู
พอดีบ่
อ่าพอดีพอดีเจอืม
แอมเลยดิ
นี่พี่น้อง เจเรา
เฮ็ดได้คือเกาตกกะเฮ็ด
อ่าซุปหน่อไม้พี่น้องนะครับกับปลาทูนะครับท่านผู้ชมอ่าวันนี้ซุปหน่อไม้กับปลาทู
ตกกะเฮ็ด เจ๊จะได้เลื่อนเตาเด้บ่าวเฒ่า
มื้อนี้ข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อข้าวเจ้า
แต่วินว่าเขามันบ่ได้มา
อ่ากินกินข้าวสวยก็ดีพี่น้องนะครับกินข้าวสวยนี่ ก็เลยบ่าวเฒ่าหุงข้าวอยู่พี่น้องก็เลยเหลียวมาเบิ่งทั้งเจเฮ้อฝนคือตกแห้งขึ้นเนาะจัง
อันยับมาเรื่อยๆเว้ยที่แรกก็ยับมาใกล้ๆแล้ว
อ่า เป็นจังไดเนาะสนอกเจสนอกพี่น้อง
เอ
ผ้าใบนะครับฝนตกน้ำมันหนักน้ำมันกับ
ที่เอานี้ก่อนมาเผามันสิแตก
อืม มันให้มันให้มันนั่นก้อนเจมันฮ้อน เจมันฮ้อนให้มันนี่ก่อน ปาดท่านผู้ชมอืม มันฮ้อนมันฮ้อนคือบ่อผ้า
พอแล้วนั่นละ
อ่า สมตำพี่น้องขาดบ่ได้
ขาดก็ได้
ขาดบ่ได้ตำหง
ได้ประกอบได้มั้ยนี่มาค่ะ
อ่าใส่บะกอกอืมมาเดินท่านผู้ชมเด้อมากินข้าวแรกน้ำกัน นะครับตกแห้งอีหลี นะครับ โดนบ่บ่โดนปานใดเนาะเจเนาะ
บอค่ะ
แต่ว่าก็ลงไม่แห้งพี่น้อง นะครับคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท้ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน้อยพี่น้อง
พอแล้ว
นะครับมากินข้าวน้ำกัน นะครับอืมตำหุงเอา
น้ำส้ม
อ่า นะครับ มื้อนี้กินกับข้าวเจ้าพี่น้องกับข้าวเจ้ากระแซบกับข้าวสวย
เจ้า
อืม นะคะเกาเราเห็นหยังกับของแคววางไว้พี่น้องเจ
<laughs> จะเบาหรอว่าเป็น
เมื่อยบ่เจเอฟซีถามเด้อเขาเจ้า
ว่าของ บอบอบอปกติของเจ
อ่าเพราะว่าเจ
เอาให้กินข้าวคาบเดียวมันยังไม่แรงเนี่ย
จะได้ทำอาหารช่วงแรกพี่น้องเออ
นี่ แม่นค่ะ
ช่วงเช้ากับแต่ละคนกะวุ่นวายงานไผงานมันนะเจเนาะ
งานไผงานมัน
งานไผงานมันเอามาทำชมมากินข้าวน้ำกันบาทนี่
ค่ะ
นี่ละไทย เอฟ ซี ได้เบิ่งจักหน่อยได้อพี่น้องเด้อพอได้เวลา นี่ครับผักกะมี่มะเขือพวง มะเขือเฮ้านี่ละอ่า
แต่เรียกโดนจะขวางเบาเท่าคุณแม่ พัดตะวิ่นกับข้าตะน้ำน้ำก็เลย
ฝนตกเมื่อกี้นี่แล้วบอก
ขาหังอันนั่นขาหังบ่ดีอยู่
ลองเจ็บขาอยู่ท่านผู้ชม
แล้วได้ไปหาหมออยู่
อ่าข้าวเจ้าวันนี้เอาตักเจเอาเอานะครับท่านผู้ชม
อุ้ยคืองาม
นี่แหละ นะครับอ่าไม่กินข้าวน้ำกันไม่กินข้าวน้ำเจลอตเตอรี่บ่าวทอกับตะวิน
บ่เอาเลยบ่
อ่าตักมาลดเจเอาคืนนี้นะท่านผู้ชมจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ มารับชมนับมาฟังน้ำกันปู่ศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมอ่ากลับมาแล้วงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเวลาสามทุ่มด้วยพี่น้องเลยจังไปชมไปฟังน้ำกันฝนหยุดแล้วนะครับไข่แน่ฝนหยุดแล้ว นะผม อ่าจังไปชมไปฟังน้ำกันปู่ศรีสะเกษ นะครับกลับมาแล้วงวดนี้ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สองคนคนนี้
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก้อนนี่แหละ
มาค่ะ
อ่าถ้าเบิ่งสำนีแล้วพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผมคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ฝนตกอย่างแรงนะครับหยุดแล้วท่านผู้ชมนะครับเวลาตอนนี้สามทุ่ม นะครับจะพาท่านผู้ชมครับมารับชมปู่ศรีสะเกษ นะครับกลับมาแล้วครับงวดนี้อ่า นะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาฟังมาชมน้ำกันปู่อยู่ในสายนะครับคลิปนี้บ่าวเท่าจะลงให้เช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าขึ้นนี่ดึกแล้วนะครับผมอ่าเอานะครับมาฟังมาชมน้ำกัน กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพ
ครับท่านผู้ชมเอา
ร
งวดนี้กลับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม งวดนี้ได้แล้วมั้ยปู
ได้แล้วเป็นแบบชุดสรุปฟันธงบนล่าง
ชุดสรุปเลยมาปู
แมน
ไก่มือแล้วปูว่าสรุปให้เลยท่านผู้ชมอ่า นะครับเป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจเฮาก็จำไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนหรือจะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าปู่เพิ่งกลับมางวดนี้ อ่านะครับผม ปู่ศรีสะเกษ อ่า หนึ่งมิถุนายน หกแปดนะครับเป็นชุดสรุป บนล่างเลยมาปู
แมนครับ
ครับผมอ่า เอาเลยครับปู
อะไรนะอา
ครับ
เอาสามตัวก่อนเนาะสามตัวแปดศูนย์ห้า
ครับปู สามตัว สามตัวแปดศูนย์ห้า
ครับแล้วก็แปดสามห้า
แปดสามห้า ครับ
สองตัวแปดห้า
สองตัวแปดห้า
แปดศูนย์
สองตัวแปดห้า แปดศูนย์
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
แปดสาม
แปดสาม
สามห้า
สามห้า ครับผม
ชุดสามตัวเน้นไปที่แปดศูนย์ห้า
ชุดสามตัวเน้นไปที่แปดศูนย์ห้า
ครับ
ครับวงกลมใช่ไหมเลย
สอง
วงกลมเลยนะปูเนาะ ครับ
แมน
อ่าแปดสามห้า
วงกลมเลย
แปดศูนย์ห้าตัวเน้น
ครับ
แปดสามห้าตัวร่อง
ตัวร่อง
ครับปู
ทีนี้สองตัวเน้นไปที่ศูนย์ห้า
สองตัวเน้นไปที่ศูนย์ห้า
ศูนย์สาม
ศูนย์
เอ้ยแปดสามแปดสาม
ศูนย์ห้าแปดสาม บ่มันจะมาศูนย์สามบ่ละปู
แปดสาม
แปดสามเน้นสองคู่บ่ปู
ครับ เน้นอยู่สองคู่เน้นสุดๆคือศูนย์ห้า
โอ้ ถูกใจบ่าวเท่าได้ตะปูเนี่ย แปดห้าแปดศูนย์ สามห้าเป็นตัวรองนะครับท่านผู้ชม
ครับ
อ่าปูให้เน้นคือ ศูนย์ห้ากับแปดห้าเน้นคักๆคือศูนย์ห้าท่านผู้ชม นะครับสามตัวแปดศูนย์ห้าตัวเด่นตัวเน้นแปดสามห้าตัวรอง
เดี๋ยว
ครับปู
เดี๋ยวปู ปูขอฝากเลขฝันไปให้หน่อย
ฝันบ่ปู
แม่น
โอ้เอาท่านผู้ชม
เมื่อ เมื่อคืนฝันช่วงตีห้า
ครับ
ฝันว่าไก่มันไปไข่อยู่ในหิ้งพระ
ครับ
อ่าแล้วมันมันมันเป็นลูกอ่ะ
ครับ
แปดแปดตัวที่ไม่เป็นลูกที่เป็นไข่ไข่เขาเรียกว่าไข่
ครับ ไข่หักข้าง
ไอ้เนี่ยนะ อ่านั่นแหละ
ครับ
สามสามหน่วย
ครับปู
อ่า ครูก็เลยจับตีแปดเก้าสาม
โอ้ ฝันว่าไก่ไปไข่อยู่หิ้งพระนะครับ
แมน
เบาะเบาะเป็นลูกมาแปดตัว
แอน
อ่าแล้วก็เบาะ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 สามสามหน่วย
สามหน่วย
อ๋อปูตีไก่เป็นเก้า
ตีตีแม่ไก่เป็นเก้า
ครับ
แล้วก็ลูกไก่แปด
แปดแล้วก็สาม
ตัว แมนแล้วก็ไข่ บบบะนั่นสาม
อ่า
เลยตีแปดเก้าสาม
อ่าท่านผู้ชมเลขฝันปูแปดเก้าสามไม่ลองเน้อ อ้าวพี่น้อง อ่ะมาตรงกับเลข มักบ่าวเฒ่าเทละบาทนี่ตรงกันกับบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมเก้าสามนี่กับศูนย์ห้าตัวเน้น เอาหาได้โชคด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ ชุดที่ปูให้นี่เป็นบนล่างด้วยพี่น้องเด้อเป็นบนล่างนะครับผม อ่า เน้นคักๆศูนย์ห้าแม่นบ่ปู
แมนครับ
อ่า เลขฝันปูพี่น้องแปดเก้าสามตัดเอานะครับถ้าเขาตัดเอาแปดสามก็ตรงกับชุดที่ปูเน้นอยู่แล้ว นะครับก็จะมีเก้าสามกับแปดเก้าเท่านั้น นะครับเพราะว่าแปดสามมีแล้ว นะครับถ้าใครชอบเลขฝันปูแปดเก้าสามเม็ดเดียว นะครับปูฝันว่าไก่ไปไข่ออกไข่อยู่หิ้งพระนะครับแล้วก็บอฟักเป็นตัวแปดตัวแล้วก็บอฟักสาม สามฟองปูได้ตีให้แปดเก้าสามแม่ไก่น้ำเก่าครับฟักสะฟักแปดตัวกับแปดบอบอฟักสามฟองกับสามแปดเก้าสามอ่ะเอามาเบิ่งมาชมกันท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับปู่ศรีสะเกษ นะครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับปูว่าเป็นชุดสรุปนะครับสรุปให้เลยนะครับเป็นชุดบนล่างได้พี่น้องเด้อ นะครับ ชุดสามตัวแปดศูนย์ห้านะครับตัวเด่นตัวเน้นแปดสามห้าตัวรองนะครับผมชุดสองตัวนะครับแปดห้าแปดศูนย์นะครับ ศูนย์ห้าแปดสามสามห้า นะครับปูเน้นให้ศูนย์ห้ากับแปดสามเน้นคักๆคือศูนย์ห้า นะครับตัวเน้นร่องคือแปดสาม นะครับตัวร่องแปดห้าแปดศูนย์สามห้านะครับตัวรอง นะครับปูว่า หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แปดศูนย์ห้าท่านผู้ชมนะครับสามตัวเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือเลขท้ายรางวัลใหญ่เลขฝันพี่น้อง นะครับหางเดียวแปดเก้าสาม นะครับผู้ใดมักเลขฝันก็ตัดเอาปูว่าแปดสามก็ตรงกันกับที่ปูให้มานะครับกระตัดกับเก้าสามกับแปดเก้าเท่านั้นนะครับผม เอางวดนี้ท่านผู้ชมกลับมาแล้วปู่ศรีสะเกษนะครับเป็นแนวทางในพี่น้องเด้อหามักหาชอบนะครับผมหามักหาชอบถูกใจตรงใจเขาก็จำไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนเบิ่งไว้ซื่อๆนะครับท่านผู้ชมอ่า นี่ครับ สรุปนะครับผมบนล่างพี่น้องปูวานะครับเน้นคักๆแปดศูนย์ห้านะครับอ่าแปดสามห้าตัวรองนะครับชุดสองตัวศูนย์ห้ากับแปดสามนะครับสองคู่นี่ปูว่าไปหาลอตเตอรี่ไปเลยแปดห้า แปดศูนย์ สามห้าตัวรองตัวกันเลขฝันแปดเก้าสามเม็ดเดียวนะครับชุดนี้ก็ตรงกับความฝันบ่าวเฒ่าอยู่พี่น้องเก้าสาม ศูนย์ห้านะครับอ่าเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผมเอานะครับเน้นคักๆชุดสามตัวแปดศูนย์หารมาปู
แมน
อ่าสองตัวนี้
เน้นเน้นเลยเนี่ย
ครับ
อ่าแปดศูนย์ห้าเนี่ยเน้นเน้น
ครับ
แล้วก็ศูนย์ห้าเน้นเน้น
ครับ
แปดสามไม่เท่าไหร่
แปดสามไม่เท่าไหร่อืม
ครับ
แต่ศูนย์ห้าเน้นๆถูกใจบ่าวเฒ่าเลขปู
ครับ
<laughs> เลขฝันแปดเก้าสาม
เลขฝันแปดเก้าสาม
ครับอ่าเอาหาได้โชคนำปูได้พี่น้องเด้อนะครับผมอืมงวดนี้นะครับแปดศูนย์ห้า แปดสามห้านะครับผมฝนตกบ่ปูทั้งผุน
ตกหยุดแล้ว
หยุดแล้วอ่าทั้งนี้พึ่งครับทั้งนี้ตกอย่างหนักตกอย่างหนักเลยปู่เมื่อกี้ตกอย่างหนักพี่น้อง
ใช่ ทาง
<laughs> นึกว่าจะบ่หยุด
ทางนี้ตกไม่หนักหรอก
ครับ
ตกเหมือนโดนหางหางฝนนั่นแหละ
อ๋อครับปู
นิดเดียวก็หายแล้ว
ครับเอานะครับบ่าวเฒ่ารบกวนปูซ้ำนี่ครับผม
อาค่ะอาเจริญพร
ครับ สาธุครับปูกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับผมเอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปูศรีสะเกษนะครับขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับผมอ่าเป็นแนวทางเลขคำนวณแน่เลขฝันเลขธูปเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับผมเป็นแนวทางถ้าเฮามักถ้าเฮาชอบถูกใจตรงใจเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆได้อพี่น้องเบิ่งไว้ก่อนนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆท่านครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะครับให้โชคให้หมานพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ